ตลาดนัดทำยังไงให้มันเป็นที่นัดให้ได้นะครับ วันนี้เราก็ได้มีโอกาสมาทำตลาดนัดในศูนย์การค้า โดยเฉพาะศูนย์การค้าอยุธยาซิตี้พาร์คของเราเองเราฐานะเราเป็นผู้บริหารศูนย์การค้าใช่ไหมครับ เราก็ต้องทำงานร่วมกับผู้จัดงาน เรามีพื้นที่ให้เขาแล้วเราก็ต้องมาบริหารว่าเราจะทำยังไงให้พื้นที่ที่เรามีอยู่ที่ส่วนที่เป็นด้านนอกเนี่ยทำให้มันเกิดเป็นตลาดนัด แล้วก็ตรงตามนัด คือเราจะมีกันทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ เรามีพื้นที่และเรามีที่จอดรถและเรามีห้องน้ำ ใช่ไหมอย่างดีบริการแล้วเรามีไฟฟ้ามีทุกอย่างให้หมดแล้วเนี่ยเราก็มาดูว่าในฐานะซึ่ง ผู้จัด ตลาดนัดเนี่ยจะมาทำงานร่วมกับทางเจ้าของพื้นที่ได้ยังไงนะครับ วันนี้เราก็ได้มีโอกาสคุยกับคุณปั๊กคุณปั๊กเป็นหนึ่งในที่ทำตลาดนัดของเราที่นี่นะครับตลาดนัดของเราที่นี่เนี่ยมีคอนเซปต์ยังไงครับปั๊ก
ครับผม ก็จากการจุดเริ่มอะครับ ก็คือว่าจุดเริ่มเนี่ยพอเราเข้ามาอยู่ในศูนย์การค้าเนี่ยครับ การ marketing อะไรเนี่ยต้องเปลี่ยนจากตลาดนัดด้านนอกสิ้นเชิงเลย
อ่า
ด้านนอกด้านนอกเนี่ยยังไงก็ได้นะครับ เน้น ของเยอะ ของถูกอะไรประมาณนี้ แต่เมื่อเราเข้ามาอยู่ในศูนย์การค้าเนี่ยคอนเซปต์เราจะเปลี่ยนไป นะครับ มันก็จะต้องมีเรื่องของรูปแบบการจัดงานที่เข้ามาเรื่องของวินเทจนะครับ ที่จะเห็นเป็นไม่มีรูปแบบเต็นท์ละนะครับ ถ้าเราเห็นตามตลาดนัดจะมีรูปแบบเต็นท์เข้ามา มีการครอบเต็นท์ในแบบปกติมานาน วันนี้เราเปลี่ยนไปจะเป็นรูปแบบที่เป็นโครงไม้นะครับ เป็นวินเทจความสวยงามของร้านค้ามากขึ้น เพื่อดึงดูด ดึงดูดคนที่เข้ามาในศูนย์การค้าเนี่ยให้เขามีความสนใจมากขึ้น
แต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นอย่างหนึ่งที่เราตกลงกันอยู่แล้วคือเราแยกโซนชัดเจน
นะครับ ชัดเจนเลยครับ
โซนอาหารชัดเจนเสื้อผ้าอย่างหนึ่งใช่ไหมแล้วอื่นๆจิปาถะอย่างหนึ่ง
ชัดเจนเลย ครับผม ใช่แต่ตรงนี้มันมีองค์ประกอบรวมๆนะครับ
ถูกไหมครับ
เช่นออกหน้าประตูแล้วเจออะไรก่อน เจออะไรหลัง
อ่าอ่าอ่า
คนกินแล้วอยู่ตรงไหน นั่งจุดตรงไหนต่อ ไปทางไหนต่อ นั่นคือ marketing เราที่ว่า นำพาคนที่เดินภายในศูนย์การค้าไม่ให้เบื่อไปต่อ
แต่ประเด็นหนึ่งที่เรามองแล้วเราทำงานร่วมกันมาสามสองสามปีแล้ว
สามปีได้ครับสามปีแล้ว
กว่าจะทำไงให้ตลาดด้านเราเนี่ยติดไปที่รู้จักครับปั๊กมีมีมีวิธีการทำการตลาดยังไงครับ
ก็ ตอนนี้คือต้องใช้สื่อโซเชียลครับ อันดับแรกของผมเลยคือตอนนี้สื่อโซเชียลเป็นเพจ Facebook นะครับ เป็น Facebook ของบุคคลเป็นกลุ่มนะกลุ่มของในจังหวัดนะครับเขาจะมีกลุ่มพูดคุยต่างๆเนี่ยเราเข้าไปอยู่ในนั้น แล้วก็ประชาสัมพันธ์ออกไปครับ ว่างานเรามีวันไหนจัดอย่างไร แล้วก็ดึงดูดให้เขาเข้ามา
ก็ง่ายๆคือ
ครับ
Facebook ในเพจต่างๆ Twitter
Facebook ใช่ Twitter Insta
ไอจี Instagram เรามีครบหมดใช่ไหมครับ
Instagram ครบหมดเลยใช่ครับ
โอเคอันนี้เราก็เป็นจุดหนึ่งนะครับ
จุดหนึ่ง
อันนี้คือเป็นประเด็นหนึ่งที่เราเห็นไหมครับว่ากว่าจะสำเร็จได้เนี่ยมันต้องทำงานร่วมกันระหว่างเจ้าของพื้นที่แล้วก็ผู้จัดงานนะครับแล้วตลาดนัดต้องมีคอนเซ็ปต์ชัดเจนมันไม่ใช่เพียงแค่ว่าเราอยากทำตลาดเราก็มีพื้นที่มาเลยนะครับและที่สำคัญคือตลาดนัดทำยังไงต้องตรงตามนัดเราจะพบกันทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เราจะเจอกันในรูปแบบที่มีความแตกต่างกันไปเรื่อยๆนะครับเราก็รู้แน่นอนว่าทำยังไงตลาดนัดให้เป็นที่นัดครับ